ดีเพื่อนๆชาว Android ทุกท่านนะครับ หลายๆคนนะครับที่คัดลอกรูปภาพนะครับจากคอมพิวเตอร์นะครับ หรือดาวน์โหลด หรือถ่ายรูปนะครับจากกล้องถ่ายรูปแล้วลงในอุปกรณ์ Android นะครับ คงจะมีปัญหา อย่างเดียวกันนะครับ คือบางรูปครับไม่ต้องการให้มาโชว์ใน gallery นะครับ แต่ก็ไม่รู้จะออกไปยังไงนะครับ บางรูปนะครับ เช่น gallery อย่างเงี้ยครับอัลบั้มดาวน์โหลดอย่างเงี้ยครับ มันจะโชว์รูปที่ผมดาวน์โหลดมา 2 รูปนี้นะครับ แต่ผมไม่อยากให้โชว์นะครับ ก็ ให้หายไปจาก gallery ครับ เหมือนกับไม่มีรูปภาพ 2 รูปนี้อยู่นะครับ แต่ไม่ได้ถูกลบไปจากเครื่องนะครับ สามารถเข้าไปที่ แอปจัดการไฟล์เพื่อไปดูได้นะครับ แต่มันไม่โผล่ในแอป gallery เท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยเข้าไปที่ แอปจัดการไฟล์นะครับ ในที่นี้ก็เป็น File Manager File Manager HD นะครับ ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เก็บรูปภาพที่เราไม่อยากให้โชว์ในแอป gallery นั่นแหละครับ ก็คือโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ในที่นี้ แล้วก็สร้างไฟล์ขึ้นมาครับ พิมพ์ชื่อไฟล์ว่า .no media นะครับ .no media แล้วกดตกลงไปนะครับ หลังจากนั้นแค่คุณก็รีบูตเครื่องนะครับ คุณก็จะเห็นว่ารูปภาพ ในที่เป็นส่วนของส่วนนี้หายไปแล้วนะครับ แต่คุณต้องรีบูตเครื่องนะครับ หรือไม่ก็ run media scanner นะครับ ตัวผมแนะนำให้รีบูตเครื่องครับ เพราะรีบูตเครื่องแล้ว มันจะทำการสแกน media ใหม่หมดนะครับ แล้วถ้าคุณต้องการ ให้มันกลับมาโชว์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ โฟลเดอร์ที่คุณเก็บรูปไว้นะครับ แล้วคุณไปสร้างไฟล์ no media ไว้นะครับ เพื่อไปลบไอ้ไฟล์ .no media ออกนะครับ แค่นี้ครับ รูปก็จะกลับมาโชว์เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ถือว่าพูดง่ายๆคือเป็นการสร้างไฟล์ .no media ที่ path เขาเรียกว่าที่โฟลเดอร์ที่คุณเก็บรูปที่ไม่อยากให้โชว์ในแอป Gallery นั่นแหละครับ ก็คือสร้างอย่างนั้นขึ้นมานะครับ แต่จะใช้โปรแกรม File Manager HD ก็ได้นะครับ หรือจะใช้โปรแกรม ES File Manager ก็ได้ 2 ตัวนี้จะสามารถสร้างไฟล์ได้เหมือนกันนะครับผม ก็คงเข้าใจแล้วนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามได้ทางช่องทาง Facebook นะครับFacebook ตอนนี้ผมจะล่มอยู่แล้วนะครับ หลังไมค์ก็บางคอมเมนต์ก็ตอบไปได้นะครับ บางแชทก็ ไม่สามารถจะพิมพ์ตอบได้เลยนะครับ ก็เหมือนกับ Facebook จะบล็อกแล้วนะครับ ก็ช่องทาง LINE ก็ยังติดต่อได้นะครับ แล้วก็ Google+ ครับผม หรือ Hangout ก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอและตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิป review ถัดไปนะครับ สวัสดีครับผม